สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าดอกอะไร เพื่อนๆรู้ไหมว่าเป็นดอกอะไรคะ พอเราเห็นเราวิ่งเข้าใส่เลย เราว่าเป็นดอกกระเจียวบ้านเรา ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์ นี่ค่ะ ดูพื้นดินนะคะ มันจะมีเม็ดสีฟ้าๆอยู่ เม็ดอันนี้เขาไว้โรย โรยเพื่อไม่ให้ตัวทากมันมาค่ะ เพราะว่าตัวทากมันก็จะมา กินต้นอ่อนของเราได้นะคะ ทีนี้ต้น ดอกกระเจียวของเราก็กำลังงอก กำลังออกหน่อเต็มเลยค่ะ ไอเราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นขมิ้นชัน แต่บ้านเรานะ เรียก ดอกกระเจียว เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วนี่ใบงามมากเลยนะคะ ไม่คิดว่าสวิตเซอร์แลนด์จะมี ในเมืองหนาวจะมี ต้นขมิ้นชันนี้เขาปลูกไว้เพื่อการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ นักเรียนหรือผู้คนทั่วไปก็ได้ที่มาชมที่สวนนี้นะคะ สวนพฤกษศาสตร์ การเรียนรู้ของ อ่าดินแดนเขตร้อนนะคะ พูดถึงขมิ้นชัน ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Curcuma longa จะอยู่ในพืชตระกูลขิงนะคะ มีเหง้าอยู่ใต้ดิน แต่เราส่วนมากจะเรียกว่าหัวนะคะ เหง้าของมันจะเป็นสีเหลือง และมีกลิ่นเฉพาะตัว มีตั้งแต่สีเหลืองไปจนถึงสี สีแสดจัดนะคะ ถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ มีประโยชน์ในการประกอบอาหาร ทำเป็นสีแต่งสีย้อมผ้าก็ได้ค่ะ กิน แต่งกลิ่นอาหาร แล้วก็ ใช้แกงใช้เป็นแกงอย่างผงกะหรี่ แกงไตปลาเป็นต้นนะคะ ขมิ้นชันอุดมไปด้วยวิตามินและธาตุต่างๆนะคะ มีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี สาม วิตามิน ซี วิตามิน อี แคลเซียม ฟอสฟอรัส มีมากมายหลายชนิดค่ะ มีสรรพคุณเป็นยาใช้กันมายาวนานเกือบ ห้าพัน ปี แล้วใช้เหง้าในการขยายพันธุ์นะคะ ขมิ้นชันนี้ไม่ควรเก็บเกี่ยวเวลาที่มันมีมันงอก งอกหน่อนะคะ เพราะว่ามันจะมีสารชนิดหนึ่ง เอ่อ เคอร์คูมินอยู่ในขมิ้นนะคะ จะน้อยลงเวลามันมีหน่อ ก็จะทำให้สรรพคุณมันลดลง ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวที่ดีที่สุด อายุอย่างน้อย เก้าถึงสิบสอง เดือนค่ะ เก็บ เก็บไว้นานไม่ก็ไม่ค่อยดี อย่าให้ถูกแสงนะคะ เพราะถูกแสงแดดแล้วน้ำมันหอมระเหยจะหมดไป เสียก่อน เมื่อได้เหง้ามาแล้วก็ให้มาล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำเลยโดยไม่ต้องปอกเปลือก หั่นเป็นแว่นๆ นำไปตากแดดสองวันแล้วนำมาบดให้ละเอียดผสมกับน้ำผึ้ง ทำเป็นเม็ด ไว้รับประทานนะคะ ประโยชน์ของมันก็มากมายค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ เราก็รู้สมัยเด็กๆเราก็ใช้ขมิ้นทาตัวเหมือนกันค่ะ เพราะว่า เอ่อ ตอนเด็กๆก็ไม่รู้เรื่อง พอโตขึ้นมาก็รู้เลยว่าที่ทาขมิ้น เพราะว่ามันป้องกัน จากแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ เช่นยุง อย่างนี้นะ ผื่นคัน ผิวหนังอักเสบ มันสวยมากเลย มันงาม งามมากๆเลย จึงอดใจไม่ไหวที่จะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆอย่าว่านะคะ ประเทศไทยมีเยอะแยะ แต่ที่นี่มันมีน้อยก็เลย ตื่นเต้นและคิดถึงบ้าน เห็น ดอกกระเจียวสวยๆ ก็เลยรีบเลย รีบถ่ายให้ดู แล้วเราบอกคุณสมบัตินิดหน่อยนะคะ มันงามมากจริงๆเลยงามมาก ดูความสวยงามของมันนะคะ แล้วประโยชน์มันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ สมัยก่อนก็ ใช้ดอกนะคะ มาต้มกินกับน้ำพริก หรือว่า ต้นอ่อนมันก็ได้ค่ะ มาต้มกิน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ คลิปหน้า มาดูกันว่าเราจะเสนออะไรต่อไป สวัสดีค่ะ